เนี่ยเวลาได้ดั่งใจก็จะทำหน้ายิ้มกริ่มแบบนี้นะคะ สนุกเขาละค่ะ ขอเสียงกรี๊ดทีไรนะคะ ก็ทำหน้าแบบนี้ทุกที แอดเห็นแล้วนึกถึงคลิปกับน้องๆที่โรงเรียนนะคะ ที่เขาไปขอเสียงกรี๊ดเด็กๆนะคะ ช่วงนี้น่าจะคลั่งน่าดูใครมากรี๊ดใส่นี่ลลิสาก็คือปลื้มมากนะคะ นี่ดูซะก่อน บูธดีเจก็เอาไม่อยู่นะคะ ขังไว้ไม่ได้จริงๆ ไฟลุกแล้วล่ะค่ะ นี่เป็นบรรยากาศที่ singapore ค่ะทุกคนจำได้หรือเปล่าที่แอดทำข่าวล่าสุดไปอะล่าสุดก็คือหลายตัวก่อนแล้วเนาะบอกว่าเดี๋ยวน้องเนี่ยจะมีพรีปาร์ตี้ก่อนคอนเสิร์ตด้วยนะคะ ก็เต้นเบาๆโยกๆแบบนี้ค่ะ เรียกว่าแฟนๆก็ลายล้อมเลย คือเมื่อคืนใครอยู่ที่ singapore นะคะ ต้องบอกว่าโชคดีมากค่ะ ที่นี่เขาก็เป็นเหมือนคลับนะคะไนท์คลับชื่อดังเลยนะคะ ออกแนวจะหรูหน่อยนะจ๊ะนี่น้องลิสของเรานะ ดาว TikToker นะคะ ก็ต้องมาโพสต์แบบนี้ก่อนนะ ก็นอกจากจะหยิบไมค์แล้วก็หยิบกล้องมาเซลฟี่กับแฟนๆกันตลอดเลยเลยทีเดียวละค่ะนี่ ขอเสียงด้วยนะคะทำหน้าทำตาตื่นเต้นค่ะ เวลาใครที่ร้องของเพลงของตัวเองได้อะนะคะ แต่บอกเลยใครๆก็ร้องเพลงหนูได้หรือเปล่านะคะ คือความหุ่นความเอวอยากให้ทุกคนดูค่ะ เอวเล็กมาก เอวบางนะคะ แล้วก็น่ารักมากวันนี้ทำผมลอนกับแก้มกลมๆแบบนั้นนะคะ โอ้โห กรี๊ดกันกระหน่ำเลย ก็มีคนเขาถ่ายบรรยากาศกว้างๆให้เห็นนะคะทุกคนคือมันใหญ่โตมากแล้วทุกคนก็หยิบแต่มือถือขึ้นมาถ่ายลลิสาโยกนี่ดูเอวดูเอวดูเอว โอ้โห บางเฉียบเลยทีเดียวนะคะ ส่วนพี่อลิสก็ทำงานอย่างหนักเนี่ยถ่ายคลิปให้น้องอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหม ใส่เสื้อดำแขนกุดนะคะ เจ้าหน้าที่ บริษัทราวของเรานะคะ ถ่ายรูปใหญ่เลยค่ะนี่แฟนๆก็แบบเยอะมากจริงๆนะคะ ที่จองบัตรเข้าไป ใครเข้าไปก่อนแล้วก็ได้ยืนข้างหน้านี่โอ้โหถือว่าสุดนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าโซนหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นบัตรราคาแพงขึ้นไปอีกหรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะใกล้ชิดซุปตาลาลิสาขนาดนี้นะนี่ สนุกเซลฟี่กับแฟนๆนะคะ เห็นบอกว่ามีคนเอาบงเข้าไปมีทั้งบง Blackpink นะคะ แล้วก็ทำเป็นบง star เข้าไปให้น้องด้วยนะ แบบน่ารักมาก
Hello, Singapore Lilies! I'm going to hold my very first solo
ซึ่งบอสเขาก็ส่งเสียงมาชวนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะว่า singapore ลิลลี่มาเจอกัน
soon on November 11th at Singapore Indoor Stadium. During the show, I will be able to spend time with you all.
ค่ะ ซึ่งที่ทำให้โซเชียลภูมิใจแตกตื่นมากๆเลยก็คือน้องพูดคำว่า
There will be a special performance and surprises just for you. Let's meet on the 11th of November.
ลิลลี่ได้เต็มปากเลยทีเดียวนะคะ ว่านี่คือกลุ่มแฟนดอมของฉัน
See you in Singapore.
ทั่วโลก
Fan meetup soon on November 11th at Singapore Indoor Stadium.
ต้องได้รู้นะคะ แหมใครมา แย่งแล้วก็โดนแน่ๆนะ
During the show, I will be able to spend time with you all.
คะ พูดชัด สักขนาดนี้นะ
There will be a special performance and surprises just for you.
ก็เป็นครั้งที่ 2 และที่น้องพูดถึงลิลลี่นะคะอย่างเป็นทางการ
Let's meet on the
อย่างนี้นะคะ
of November.
ครั้งแรกก็ บนเวทีใหญ่ใช่ไหม
See you in Singapore. Fan meetup soon on November 11th at
แล้วก็ ครั้งนี้ก็คือในคลิปนะ คะ บอกเลยว่าตอนนี้ลิซ่าก็ภูมิใจใน
Stadium. During the show, I will be able to spend time with you all.
ตัวเองแล้วก็ ด้อม ของตัวเองมากๆด้วยนะคะ
There will be a special performance and
ก็มาชวนบอกว่าเนี่ยจะเจออะไรที่แบบ
for you.
จัด เซอร์ไพรส์ ให้แน่นอนนะคะ
Let's meet on the 11th of November.
ซึ่งก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่แฟนมีตแต่มันคือมินิคอนเสิร์ตแบบย่อมๆนะ
See you in Singapore.
แต่คำว่าย่อมของลิสเนี่ย โอ้โห จ้างร้อยเล่นล้านอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยคือมีจิตวิญญาณของนักร้องนักแสดงอยู่แล้วเนาะ พอได้ขึ้นเวทีจับไมค์นะคะ แล้วการไปแต่ละประเทศเนี่ยเราต้องการสร้างตำนานค่ะ ที่สำคัญเรายังต้องรักษาตำแหน่งควีนอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมาครบทั้งตำนานตำแหน่ง เชื่อว่าน้องไม่ทำให้ผิดหวังแน่ๆนะคะ ก็เลยเอาบรรยากาศน่ารักนะคะ อุ่นเครื่องไม่รู้อุ่นแบบใดไฟลุกขนาดนี้มาให้ดูกันก่อนนะคะ เพราะว่าประเทศอื่นแอดก็ยังไม่เห็นคิวว่าจะไปเล่นก่อนด้วยนะมีสิงคโปร์เนี่ยแหละที่น้อง ยอมรับงานที่เป็นในไนท์คลับนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนเนาะอยากจะใกล้กับแฟนๆละมั้งถ้าให้แอดเดานะแล้วก็อาจจะไปถึงก่อนแล้วมีเวลาอะไรประมาณนี้เนาะก็เป็นความตั้งใจของน้อง แต่ที่อื่นๆเดี๋ยวตามข่าวให้ว่าจะมีตอบรับไนท์คลับดังๆในจังหวัดไหน <laughs> ไม่ใช่ในจังหวัดในประเทศไหนอีกทุกคน ในจังหวัดต้องกรุงเทพแล้วใช่ไหม ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ